หนึ่งในตัวอย่างการหลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีผู้เสียหายจำนวนมากเมื่อไม่นานมานี้ คือการส่งข้อความหรือ SMS มาในรูปแบบของสถาบันการเงินหรือธนาคาร โดยไม่ผ่านเครือข่ายมือถือทำให้ข้อความจากมิจฉาชีพปรากฏอยู่ต่อจากข้อความจากสถาบันการเงินของจริง โดยแจ้งเตือนว่ามีคนแฮ็กเข้าบัญชีธนาคารบ้าง แจ้งสิทธิพิเศษให้กู้ยืมเงินต่างๆบ้าง ทำให้มีเหยื่อหลงเชื่อจำนวนมาก หรือในช่วงไม่นานมานี้ที่คนร้ายอาศัยช่วงที่ประชาชนต้องดำเนินการเกี่ยวกับภาษี แอบอ้างเป็นหน่วยงานสรรพากร โดยนายวินิต วิเศษสุวรรณภูมิ รองอธิบดีกรมสรรพากรได้อธิบายว่า มี2รูปแบบคือ หลอกว่าจะให้ประโยชน์ และหลอกให้กลัวว่าจะมีความผิด ซึ่งกลุ่มนี้มีมากถึง90%ที่มักอ้างเรื่องคืนเงินภาษีให้ หรืออ้างเรื่องการถูกตรวจสอบภาษี ต้องกดลิงก์ปลอมตามที่ส่งให้ทาง SMS หรือแอปพลิเคชัน LINE หรือให้แจ้งรหัส OTP 6 หลัก เพื่อดำเนินการตรวจสอบ แต่เมื่อเหยื่อหลงเชื่อดาวน์โหลดแอปควบคุมลงโทรศัพท์มือถือแล้ว ก็จะถูกโอนเงินออกจากบัญชีจนหมด
หลอกให้กลัวดูยังไงครับเขาก็จะหลอกยกตัวอย่างนะครับหลอกว่าร้านนี้เนี่ยบุคคลผู้นี้ทำกิจการที่เกี่ยวข้องกับมาตรการคนละครึ่งของรัฐหรือเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับการค้าออนไลน์สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับเขาก็ไปดูหน้าร้านไปเก็บเบอร์โทรศัพท์มีการรวบรวมนะครับหรือไปดูรายชื่อของร้านค้าที่อยู่ออนไลน์แล้วก็โทรไปสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือนะครับบางครั้งก็ไปดูข้อมูลการจดทะเบียนบริษัทของบริษัทเหล่านี้นะครับจาก800กว่ารายเราได้ลักษณะพฤติกรรมที่เป็นการหลอกให้กลัวค่อนข้างมากนะครับเรียกว่าน่าจะอยู่ประมาณ 8-90% ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ด้วยจำนวนเหยื่อที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมูลค่าความเสียหายที่มหาศาล ทำให้หลายหน่วยงานต้องออกมาแจ้งเตือนว่าไม่มีนโยบายติดต่อกับประชาชนผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารสถาบันการเงินที่ได้ยกเลิกการส่งลิงก์ทุกประเภทผ่านทาง SMS หรืออีเมลทั้งหมด รวมถึงไม่ส่งลิงก์ขอข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลสำคัญ เช่น รหัสผ่าน เลขบัตรประชาชนผ่านทางโซเชียลมีเดียอีกแล้ว ดังนั้นหากผู้ฟังท่านใดได้รับลิงก์ในลักษณะดังกล่าวจึงแน่ใจได้ว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอน แต่หากเผลอดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแปลกปลอมลงเครื่องแล้ว แนะนำให้ปิดเครื่องหรือตัดสัญญาณโทรศัพท์ทันที จากนั้นให้รีบติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี อย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า คนร้ายเหล่านี้นอกจากกลุ่มบัญชีม้าแล้วยังค่อนข้างติดตามตัวยากเนื่องจากส่วนใหญ่มักเป็นคนไทยที่สมัครใจไปทำงาน call center ในประเทศเพื่อนบ้าน จึงแนะนำให้ประชาชนตรวจสอบกับหน่วยงานโดยตรงก่อนหลงเชื่อและดำเนินการใดๆ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเตือนนะครับ แล้วก็สำหรับประชาชนนะครับที่เอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีม้า ตอนนี้ท่านจะอ้างไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมีกฎหมายพรก.กำหนดเกิดมีโทษนะครับทางอาญา จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือท่านไปเปิดซิมโทรศัพท์ให้คนอื่นแล้วก็ถูกเอาบัตรประชาชนไปซื้อหรือแม้กระทั่งร้านเอาบัตรไปโดยไม่รับอนุญาตนะครับไปเปิดและไปขายโดยที่ไม่มีการลงทะเบียนท่านก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับเพราะพวกนี้จะเป็นช่องทางในการที่จะให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นำไปใช้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน
คนร้ายมักเปลี่ยนแปลงรูปแบบและวิธีการไปตามสถานการณ์และความสนใจของประชาชน จนบางครั้งเราอาจคาดไม่ถึง ดังนั้นการพึงติดตามข่าวสารต่างๆ จะช่วยให้ตระหนักและมีสติเมื่อเกิดเหตุขึ้นกับตัว ที่สำคัญอย่าลืมแจ้งเตือนคนใกล้ตัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุในบ้านที่มักถูกชักจูงได้ง่าย ให้ท่านรู้เท่าทันกลโกงเหล่านี้ด้วย ธิดารัตน์ วงศ์พจนี รายงาน